สวัสดีครับ It's my life It's my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงสุขภาพของไต เราจะมาฟอกไตด้วยวิธีธรรมชาติ และก็บำรุงไตด้วยวิธีธรรมชาติ เราจะใช้สมุนไพร ในการที่จะบำบัดโรคนี้ก็คือสมุนไพรชนิดแรก ครอบจักรวาล สองไผ่จืด สามพันงูขาว สี่ พระเอกของงาน อ้อยแดงท่านผู้ชม เพราะว่าอ้อยแดงจะขับปัสสาวะไปด้วย และก็ฟอกไตด้วยวิธีธรรมชาติ เราจะใช้เป็นตำรับสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการที่จะฟอกไตและบำรุงไตไปด้วย สมุนไพรสี่ชนิดนี้ ชางาดนักแล วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรที่ใช้ในการฟอกไตและบำรุงไตด้วยกันก็คือ สมุนไพรชนิดแรกครอบจักรวาลเราจะใช้รากแห้งประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมในการต้มรวมกับสมุนไพรอื่นๆ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนแอไม่มีกำลัง เจริญอาหารเป็นสมุนไพรบำรุงธาตุ เป็นสมุนไพรบำรุงโลหิตก็คือเราจะใช้ทั้งต้น ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือสมุนไพร บำรุงไตและก็บำบัดโรคไตเราจะใช้รากก็คือเราจะใช้รากแห้งนี้แหละท่านผู้ชม ผมมาถ่ายให้ได้เห็นมุมมองต่างๆวิธีการใช้ก็คือใช้รากแห้งประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมในการต้มดื่ม รวมกับสมุนไพรอื่นๆที่อยู่ในตำรับนี้ก็คือตำรับฟอกไตและบำรุงไต นี่แหละครับสมุนไพรครอบจักรวาลที่มีเห็นอยู่ตามป่ามากมาย แต่ว่าในสมัยนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วแต่จะอยู่ตามริมทางริมป่าหรือแม้แต่ในป่าเป็นสมุนไพรที่ น่าค้นหาเป็นสมุนไพรที่ควรอนุรักษ์ ครอบจักรวาลสมุนไพรบำรุงไตฟอกไต ชนิดที่สองก็คือเป็นสมุนไพรไผ่จืด ไผ่จืดเป็นพืชตระกูลหญ้า มีเง่ามีหน่อใต้ดินแตกเป็นกอหนาแน่นเหมือนต้นไผ่ แต่ละกอไม่น้อยกว่าร้อยต้น จึงถูกเรียกว่า ไผ่ร้อยกอไม่มีขนและมีรสจืด สรรพคุณขับปัสสาวะ ฟอกไต และก็ช่วยบำรุงไตไปด้วย วิธีการใช้ในตำรับนี้ก็คือเราจะใช้ต้นสดก็คือรวมรากและก็ต้น ดอกหมากผลทุกอย่างเลยนะครับ ใช้ประมาณหนึ่งกำมือของผู้ใหญ่ ในการที่จะไปบำบัดโรคไตฟอกไต ซึ่งเป็นตำรับสมุนไพรนี้ มีสี่ตัวสมุนไพรด้วยกันนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกันกับสมุนไพรหญ้าพันงูขาว หญ้าพันงูขาวเป็นตำรับในสมุนไพรชนิดนี้ช่วยแก้โรคไต อักเสบนะครับก็คือแก้โรคไตอักเสบแก้อาการบวมน้ำเราจะใช้ทั้งต้น ช่วยแก้ท้องมารบวมน้ำได้ด้วย เราจะใช้ส่วนรากในการที่จะบำบัดโรคไตแก้โรคไตพิการ ก็คือจริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเอาทั้งต้นด้วยหรือเปล่า หรือจะเอาแม้กระทั่งทั้งรากจริงๆแล้วในสรรพคุณนี้ในตำรับนี้เราใช้ทั้งต้นทั้งรากก็ได้แต่จะเน้นรากสดซะมากกว่าประมาณ สามสิบห้าถึงหกสิบ กรัม ในการแก้โรคไตและก็บำรุงไตฟอกไตไปด้วย ถ้าใช้ทั้งต้น มันจะแก้อาการไตอักเสบแก้อาการบวมน้ำแก้อาการท้องมาร นี่แหละครับเราก็จะสามารถเน้นใช้ทั้งรากสดและก็รวมใช้ทั้งต้นด้วยเป็นการบำรุงไตแก้ไตอักเสบแก้บวมน้ำแก้ท้องมารได้อย่างชะงัดนักเลในตำรับนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำความรู้จักกับสมุนไพรตัวที่สี่เลยก็คืออ้อยแดงซึ่งเป็นพระเอกของงานเช่นกันนะครับมีความสำคัญมากในการฟอกไตด้วยวิธีธรรมชาติเป็นการขับปัสสาวะ มากมายนะครับในการที่ฟอกไตไม่ให้ไตบวม สรรพคุณก็คือทั้งต้นแก้ปัสสาวะพิการขัดเบาแก้ช้ำรั่วโรคนิ่วแก้ไอได้ด้วย เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังเจริญอาหาร ฟอกไตขับปัสสาวะด้วยวิธีธรรมชาตินี่แหละครับสวนของ อ้อยแดงเราจะใช้ต้นสดประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กรัมในการต้มดื่มเราจะใช้น้ำประมาณสักสองลิตรต้ม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทานเช้าเย็นก่อนอาหารครั้งละหนึ่งถ้วยกาแฟ ชางัดนักแลสิบอกให้เด้อครับเด้อ
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่าแข็งแกร่งกว่ายาสองเท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วินสองนิ้วได้เลยฟอร์วิน
ชู ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งานสองปีแนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์